มาดูเหตุฆาตกรรม PR สาวถูกฆ่าหมกห้องพักใจกลางเมืองพัทยาครับเจ้าหน้าที่ตามจับตัวคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้วสำหรับความคืบหน้าที่คนร้ายฆ่าหญิงสาวหน้าตาดีอายุ 32 ปีทิ้งศพไว้ในห้องเช่าสภาพศพถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่ใบหน้าภายในอพาร์ตเมนต์กลางเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับจนช่วงวันเสาร์ที่ 20 พฤษภาคมหลังเสียชีวิตประมาณ 4-5 วันเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนพบหลักฐานจากกล้องวงจรปิดของวันที่ 16 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับเมื่อช่วงเวลา 4 นาฬิกาพบว่านายกิ๊กเดินออกมาจากห้องพักที่อพาร์ตเมนต์ของผู้ตายกับชายสวมเสื้อแขนยาวและเดินออกไปข้างนอกและช่วงประมาณ 4:21 นาทีนะครับวันเดียวกัน 16 พฤษภาคมปรากฏว่านายกิ๊กเดินกลับมาคนเดียวตรงไปที่ห้องพักที่อพาร์ตเมนต์ของผู้ตายซึ่งต่อมาเพื่อนชายของผู้ตายได้ให้ปากคำว่าวันนั้นได้เข้าไปหาผู้ตายที่ห้องแต่เจอตัวผู้ตายกับนายกิ๊กจึงขอตัวกลับผู้ตายจึงให้นายกิ๊กเดินมาส่งหลังจากนั้นผู้ตายก็แชทข้อความมาบอกเลิกและก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกจนมาทราบว่าเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงอนุมัติหมายศาลจังหวัดพัทยาครับออกหมายจับนายวัชพลอายุ 39 ปีฉายากิ๊กกิโล10กม10 สัตหีบในข้อหาทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ความตายเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่ามาติดพันผู้ตายและอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้ายก่อนกลายเป็นศพเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้มีการตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุพบว่าอยู่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์จึงลงพื้นที่ตรวจสอบและสามารถจับกุมนายกิ๊กได้ที่บ้านอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครเขตรอยต่อจังหวัดกาฬสินธุ์เจ้าตัวยอมรับสารภาพว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริงซึ่งมีการส่งตัวมายังพื้นที่เมืองพัทยาเพื่อมาทำการสอบสวนต่อไป